จงเป็นคนขับสามล้อธรรมดาธรรมดาอยู่ย่านสนามหลวง ชีวิตไม่เคยมีอะไรหวือหวา ตื่นเช้า ขับรถ รับคน ส่งคน กลับบ้านมาก็กินข้าวคลุกน้ำปลากับเมีย เมียเขาชื่อจันทรา บ้านที่อยู่ก็แทบจะไม่ใช่บ้าน มันคือเพิงไม้ริมคลอง พอหลบแดดฝนได้ แต่นั่นแหละก็คือชีวิตของเขา ไม่มีเงินเก็บ ไม่มีอะไรเป็นของตัวเอง แม้แต่สามล้อก็ยังต้องเช่ามาขับเลย แต่วันหนึ่งระหว่างที่รอจอดรับผู้โดยสาร จงหยิบสลากขึ้นมาจากกระเป๋า มันคือใบที่เขาซื้อไว้ขำๆ ใครจะคิดว่าตัวเลขนั้นตรงเป๊ะ เขาได้รับเงินก้อนใหญ่ เปลี่ยนชีวิตจากคนหาเช้ากินค่ำเป็นเศรษฐี 6 ล้านในชั่วข้ามคืน ข่าวที่จงถูกรางวัลที่หนึ่งได้แพร่ไปทั่วสลัม เพื่อนบ้านแห่มาร่วมแสดงความยินดี เจ้าหนี้ที่เขาเคยติดเงิน ได้คืนครบทุกคน แถมบางรายยังได้ทิปกลับบ้านไปอีกด้วย ค่ำวันนั้นหน้าบ้านของจง แน่นขนาด วงสังสรรค์ตั้งวงเต็มตั่งไม้ อาหารเต็มโต๊ะ เครื่องดื่มเย็นๆวางแน่น เสียงหัวเราะกึกก้อง เหมือนทั้งชุมชนฉลอง แล้วก็เกิดเหตุการณ์หนึ่งที่ไม่มีใครลืม ชายแก่คนหนึ่ง เข็นรถเก็บขวดผ่านมาเงียบๆ จงหยิบไก่ขึ้นมาชิ้นหนึ่งแล้วก็โยนออกไปให้ อ้าว ของดีจากคนโชคดีอ่ะเผื่อจะได้โชคแบบฉันบ้าง <laughs> เสียงหัวเราะครืนทั้งวง ไม่มีใครเห็นแววตาเหนื่อยล้าของลุงคนนั้น ที่ยืนก้มหน้า เก็บชิ้นไก่ใส่ถุงเบาๆ แล้วก็เดินจากไป วันต่อมาจงไม่ขับสามล้ออีก จะเหนื่อยทำไมวะ เงินทั้งก้อนใช้ยังไงก็ไม่หมดเว้ย เขาพูดอย่างคนลืมตัว แล้วเพื่อนเก่าที่ไม่เจอกันมาหลายสิบปี อยู่ๆวันนี้ก็โผล่มาหา พร้อมมาแสดงความยินดี และก็พูดเสนอเรื่องการลงทุน จงอ่ะไม่ลังเลนะ เพราะว่าเงินเขาเยอะ เขาโอนเงินให้ทันที700,000โดยไม่คิดจะเซ็นสัญญาในกระดาษสักใบ ถัดจากนั้นจงไปออกรถกระบะใหม่ แต่งหล่อ ขับเท่ เด่นไปทั้งซอย ดาวไปครึ่งล้าน พร้อมผ่อนอีกยาวๆ จงแค่คิดว่าสบายๆ เงินเหลือๆ จันทรา เมียที่เคียงข้างเขามานาน เตือนเขาด้วยน้ำเสียงที่นุ่ม พี่ระวังหน่อยนะ เงินมันจะหมดเร็วกว่าที่คิด แต่จงก็ตะคอกกลับ เธอเนี่ยนะ มันตัวถ่วงความสุขฉันจริงๆเลยอ่ะ เขายื่นเงิน 50,000ให้จันทรา เป็นค่าจ้างให้แยกทางกัน หญิงที่เคยอยู่กับเขามาตอนที่ยากจน กลับต้องจากไปเพราะเขารวย จันทราไม่เอาเงินแม้แต่บาทเดียว เธอร้องไห้ แต่ไม่หันหลังกลับมาอีกเลย หลังจากนั้นจงใช้ชีวิตเหมือนพายุ เที่ยวเพิงคาราโอเกะ เป แจก ทิปวันละเป็นพัน แล้วเขาก็ตกหลุมรักหญิงสาวในร้านที่ชื่อต้อย ต้อยสาวอวบทำตัวน่ารัก อ่อนหวาน พูดจาไพเราะ ขอให้จงซื้อกระเป๋าให้บ้าง ขอให้ซื้อรองเท้าให้บ้าง ซื้อแหวนให้บ้าง จงก็จัดให้ทุกอย่าง เขาบอกตัวเองว่า ก็แค่ให้คนที่เรารักจะเป็นอะไรไป เงินในบัญชีค่อยๆหายไปเหลือน้อยกว่าที่คิดไม่ถึง 500,000 บาทแล้ววันหนึ่งต้อยขอยืมเงินอีก 500,000จงถูกมัดมือชกโอนเงินให้หมดหน้าตักโดยไม่ถามอะไรจากนั้นต้อยก็หายไปจากชีวิตเขาเลยจงไปตามต้อยที่ร้านไม่เจอต้อยแต่กลับเจอผู้ชายร่างใหญ่ที่เผยตัวเองว่าเป็นผัวของต้อยออกมายืนขวางอย่ามายุ่งกับเมียของคนอื่นถ้าโผล่มาอีกแกเจอดีแน่จงพังทั้งใจเขากลับไปหาเพื่อนที่เอาเงินไปลงทุนแต่ก็โดนปฏิเสธยังไม่พร้อมอ่ะคืนไม่ได้ขอเวลาอีกหน่อยนะเพื่อน แล้วก็หายเงียบรถกระบะที่ยังผ่อนไม่หมดก็ถูกยึดค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟไม่มีจ่ายเพื่อนที่เคยล้อมวงกินกันตอนนี้พูดลับหลัง
ก็สมควรเลยเว้ยไอ้จงที่มันเจอแบบเนี้ยเพราะว่าตอนที่มันมีอ่ะมันลืมตัวนี่ว่า
พอหมดหนทางจงก็เดินไปหาจันทราหวังให้เธอเมตตาแต่ก็สายไปเสียแล้วจันทราเธอมีสามีใหม่เป็นเจ้าของโรงงานมีบ้านมีความสุขและไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องย้อนกลับมาหาคนที่ลืมตัวอย่างจง จงกลายเป็นคนไร้ที่พึ่งไปขอเช่าสามล้ออีกแต่เฒ่าแก่ก็พูดสั้นๆว่า
คนอื่นเขาเช่าไปแล้วมึงหายไปตั้งนานน่ะเฮ้อใครเขาจะให้เช่าเสียงานเสียการหมด
สุดท้ายจงก็มานั่งอยู่ใต้สะพานคนเดียวท้องร้องเสียงน้ำไหลเสียงรถแล่นผ่านไปผ่านมาเขาก้มหน้าห่อไหล่ไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตต่อไปทันใดนั้นเสียงรถเก่าๆดังแกรกๆเข้ามาใกล้ชายแก่คนหนึ่งเดินมาหาพร้อมกับกล่องข้าวกินหน่อยไหมพ่อหนุ่มยังอุ่นอยู่เลย จงเงยหน้าและจำได้ทันทีว่านี่คือลุงที่เขาเคยโยนเศษไก่ให้ในคืนนั้นลุงยื่นกล่องข้าวให้ไม่พูดอะไรไม่ดูถูกไม่ซ้ำเติมแค่ยิ้มบางๆเหมือนให้อภัยจงน้ำตาไหลเขาพูดไม่ออกเลยสักคำได้แต่นั่งนิ่งๆกอดกล่องข้าวแน่นเหมือนมันคือโอกาสสุดท้ายของชีวิตและในใจของเขาก็คิดได้ว่าชีวิตคนมันไม่ได้พังเพราะไม่มีเงินแต่มันพังเพราะลืมตัวตอนที่มีมากเกินไปต่างหากเพราะฉะนั้นยามมั่งมียามขึ้นอย่าหลงอย่าหลงตัวเองจนกลายเป็นคนลืมตัวใครชอบคลิปนี้ฝากแชร์ด้วยนะครับ